เอ็นดูคลิปนี้น้องเกลเป็นงานมาก ทำพี่เบิร์ดหลงรักหัวปักหัวปำ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุตเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักและก็พัฒนาการของน้องเกลบ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลใช้แววซุปตาแบบคุณแม่ด้วยล่ะค่ะ ที่ไม่ว่าจะพาแต่งตัวลุคไหนก็เอาอยู่ ยิ้มแย้มแจ่มใสท่าโพสถ่ายรูปก็ยืนหนึ่งเหมือนกัน ล่าสุดเพจโพลิพัทจัดให้ได้เผยโมเมนต์น่ารักเมื่อน้องเกลเพิ่งตื่นมาเจอพี่เบิร์ด ธงชัย ทางด้านพี่เบิร์ดก็ได้อุ้มและถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน น้องเกลจากที่ง่วงๆเมื่อเจอกล้องก็ยิ้มสวยโพสท่าให้รัวๆ พร้อมทั้งโชว์หน้าเป็ดให้ด้วย ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างเอ็นดู คอมเมนต์ชมกันสนั่นเลยล่ะค่ะว่าน่ารักจำนวนมาก น้องเกลเป็นงานมากเลยลูกดูไปยิ้มไปป้าเอ็นดูหนูมาก กล้องมางานเดิน ยิ้มใส่กล้องเลย ขนาดดาราสาวมีอาการหาวนิดหน่อย ยิ้มรู้งาน ยิ้มออโต้ ยิ้มธุรกิจ ยิ้มซุปตา สองขวบกว่า แต่มืออาชีพสุดๆ จ้างได้ไหมคะ ซุปตาของแท้ น่ารักเกินไปแล้วเจ๊เกล เอ็นดูสุดๆ ทั้งหาวทั้งยิ้ม โอ้ยหลงไม่ไหวแล้วเจ๊เกลเป็นต้น บอกได้เลยค่ะว่าน้องรู้งานสุดๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
I love you เกล Love you.